คำว่าขอบคุณให้อะไรเราได้บ้าง หลายๆคนนะครับ อาจจะบอกขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าในการที่เราเป็นผู้นำเนี่ย คำว่าขอบคุณมันใหญ่กว่านั้นเยอะ การที่เราขอบคุณหลายๆคน ขอบคุณด้วยใจจริงๆนะ มันคือการที่เรานั้นสัมผัสถึงพลังงานดีๆได้ ที่มันเกิดขึ้น คือหลายๆครั้งอะเราเดินผ่านชีวิตของเราอะแล้วมันก็เดินผ่านเหมือนกับผ่านไปอย่างนั้นอะเป็นหนังผ่านเร็วเลย แต่การที่เราขอบคุณมันกลับไปย้อนถึงจุด moment หนึ่งว่า เราจะขอบคุณอะไร แล้วเมื่อเรามองสิ่งที่เราขอบคุณเนี่ย เราจะรู้สึกดีในตรงนั้น การขอบคุณให้เรารู้สึกดีได้ ให้เรารู้สึกกลับมามีเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่ดีๆในชีวิตได้ กลับมาย้อนนึกตรงนั้น การขอบคุณหลายๆ ครั้งสร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้น เราขอบคุณแฟนเรา เราขอบคุณทีมงานเรา เราขอบคุณหัวหน้าเรา ยิ่งเราขอบคุณในใจ เราจะรู้สึกปิติกับการมีคนคนนั้นอยู่ในชีวิตของเรา ไม่ใช่แค่นั้น การที่เราขอบคุณด้วยการเอ่ยปาก ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เราแข็งแรงขึ้น แล้วก็เดินหน้าต่อได้ดีขึ้นด้วย การขอบคุณขอบคุณตัวเองก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วย เพราะว่าสุขภาพจิตเราดี ตัวเองก็มี สุขภาพที่ดีขึ้นได้ งั้นการขอบคุณนั้นมันเป็นการที่เราอะ กลับมามองเห็นคุณค่าในทุกๆอย่างในชีวิตของเรา ตั้งแต่เพื่อนร่วมงานหัวหน้าเราหรือทีมของเรา ทำให้เรานั้น มีความรู้สึกดีๆ และก็ส่งต่อพลังงานดีๆ ต่อไปได้อีกเยอะแยะมากมาย นี่แหละครับคือสิ่งที่ขอบคุณให้แก่คุณได้